ในผู้ป่วยที่มีภาวะไหล่ติดจะมีปัญหาในเรื่องของการจำกัดการเคลื่อนไหวของข้อไหล่ ซึ่งปกติแล้วจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ
คน
Starting position นะคะผู้ป่วยนอนหงายนะคะ
คนไข้ยกแขนนะคะ
หลังจากนั้น axis ของ โกนิโอมิเตอร์ จะอยู่ที่ head ของ humerus
ค่ะ เคสนี้นะคะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ถือว่า full อาร์ โอ เอ็ม นะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ในปัญหาที่พบในเด็กน้อยนะคะ จะเป็นการแตกของโอลิคานอนค่ะ จะมีปัญหาในเรื่องของการจำกัดการงอข้อศอกนะคะ ซึ่งปกติแล้วค่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาค่ะ ผู้ป่วยนอนหงายแขนวางไว้ข้างลำตัวค่ะจุดหมุนของโกนิโออยู่ที่
ค่ะ งอศอกค่ะ
lateral epicondyle ของ humerus ค่ะ
เคสนี้นะคะจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ
Full อาร์ โอ เอ็ม ค่ะ
ปัญหาต่อมาก็คือปัญหาในเรื่องของการจำกัดการเคลื่อนไหวของ
เดี๋ยว คนไข้นอนคว่ำนะคะ
knee ค่ะ จะพบในผู้ป่วยที่ผ่าตัดข้อเข่านะคะ โดยปกติแล้วการงอเข่านะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาค่ะ ผู้ป่วยนะคะ นอนคว่ำค่ะ หลังจากนั้นจุดหมุนของโกนิโอมิเตอร์นะคะ
เดี๋ยว
จะอยู่ที่ lateral epicondyle ของ femur ค่ะ
เดี๋ยวคนไข้กระเถิบตัวออกมาด้านข้างหน่อยนะคะ คนไข้กระเถิบอีกนิดนึงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคนคนไข้งอเข่าค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาค่ะ ถือว่า full อาร์ โอ เอ็ม ค่ะ
ต่อไปนะคะ ปัญหาสุดท้ายนี้นะคะจะพบในผู้ป่วยที่
เดี๋ยวให้คนไข้นะคะ
เอ่อ ข้อเท้าพลิกนะคะ
นั่งห้อยขานะคะ
โดยปกติแล้วนะคะ การกระดกข้อเท้าขึ้นองศาการเคลื่อนไหวจะอยู่ที่ ยี่สิบ องศาค่ะ แล้วก็การถีบปลายเท้าลงจะอยู่ที่ ห้าสิบ องศาค่ะ โดยผู้ป่วยนะคะ จะนั่งปลายเท้าชี้มาทางด้านหน้านะคะ เท้าไม่สัมผัสพื้นค่ะ จุดหมุนของโกนิโอมิเตอร์นะคะจะอยู่ที่
เดี๋ยวให้ คนไข้นะคะกระดกข้อเท้าขึ้นนะคะ
lateral malleolus ค่ะ
ค่ะ ยี่สิบ องศาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้คนไข้นะคะ กระดกปลายเท้าลงค่ะ สี่สิบ องศาค่ะ